เครื่องบินรบที่น่าทึ่งที่สุดในปัจจุบัน เห็นจะหนีไม่พ้นความลึกลับของเจ้าเครื่อง Stealth Jet ส่วนลำตัวเครื่องบิน เอฟ หนึ่งหนึ่งเจ็ด นับเป็นประดิษฐกรรมหนึ่งเดียวในโลกที่ใช้ในการโจมตีทางอากาศในเวลากลางคืน ซึ่งต่างจากเครื่องบินต่อสู้ที่นั่งเดียวแบบอื่นๆ และที่มากกว่าก็คือ เป็นการประยุกต์เทคโนโลยีอากาศยานของเครื่องบินทิ้งระเบิด บี สอง ยังเป็นที่สุดของยุทธวิธีการจู่โจมที่ใช้ในปัจจุบัน เราจะนำท่านไปพบความลับ ในวิทยาการของเครื่องบินรบที่มีประสิทธิภาพสูงสุด เล่ห์กลสงคราม นับเป็นเวลากว่าทศวรรษที่กองทัพอากาศสหรัฐ พยายามลดความอ่อนแอของฝูงบิน โดยการทำให้ศัตรูไม่สามารถมองเห็นทิศทางการบินได้ วิธีที่ใช้กันก็คือการพ่นสีเคลือบเครื่องบินเพื่อพรางตา แต่นับจากช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมา เรดาร์ถูกนำมาใช้เป็นตัวจับความเคลื่อนไหวในการบิน โดยสามารถจับตำแหน่งการบินได้ในรัศมีไกลถึงร้อยไมล์ และสามารถตั้งวิธีการยิงโจมตีกลับได้ในทันที เทคโนโลยี stealth พยายามที่จะอำพรางเครื่องบินจากเรดาร์ เช่นเดียวกับการพรางตาด้วยสีอย่างที่เคยใช้กัน การทำงานของเรดาร์จับความเคลื่อนไหวโดยส่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าตรวจจับ เมื่อกระทบวัตถุใดๆ มันจะส่งสัญญาณกลับมา การสะท้อนกลับนั่นเองที่บอกว่าอะไรคือสิ่งที่เรดาร์มองเห็น และอะไรที่เรดาร์มองไม่เห็น เล่ห์กลแห่งสงครามเกิดขึ้น เพื่อเอาชนะการจับสัญญาณของเรดาร์ เริ่มต้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง โดยเครื่องบินทิ้งระเบิดจะโปรยแผ่นอลูมิเนียมฟอยล์แผ่นเล็กๆ หรือที่เรียกกันว่ากองฟาง เพื่อให้กระแสลมพัดพาไปทำให้เกิดเป็นภาพเมฆก้อนใหญ่ปรากฏบนจอเรดาร์ ทำให้การโจมตีกลับทำไม่ได้ ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ มีการค้นคว้าพัฒนาเรดาร์ให้สามารถจับสัญญาณผ่านเข้ามาในกลุ่มของเมฆกองฟางนั้นได้ เราเรียกวิธีนั้นว่าการตีรวนสัญญาณ เครื่องบินต้องบรรทุกเครื่องมือที่ใช้ส่งคลื่นสัญญาณอย่างแรงไปด้วย เพื่อที่จะหลบการตรวจจับของเรดาร์ ด้วยการส่งคลื่นรบกวนดังกล่าวออกไปประทะ ซึ่งทำให้การตรวจจับของเรดาร์ตกไป